สวัสดีครับ สายมูไม่ควรพลาดคลิปนี้โดยเด็ดขาด วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสักการะพระแม่กาลี พระแม่อุมา และ พระพิฆเนศนะครับ ที่วัดแขกหรือวัดพระศรีมหาเทวีแบบ New Normal ไป ไปกันเดียวของอ้วนกันครับ ไปด้วยกัน ไปพวกเรา
สวัสดีครับ พบกับเดียร์ขออวดอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับต้อนรับปีขาลนะ ก็ขอให้เป็นเสือที่เป็นทองนะ เป็นเสือที่ว่านอนสอนง่าย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วก็ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ องค์พระแม่กาลีนะครับ องค์พระแม่อุมานะครับ ช่วยโปรดประทานพรนะครับ ประทานพลังนะครับ ประทานสติปัญญานะครับ ให้ครอบครัวแล้วก็ทุกท่านนะครับ มีความสุข มีความเจริญนะครับ มีความสำเร็จทุกประการ เฮงเฮงรวยรวยนะครับ ไม่เจ็บ ไม่จนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยเนอะนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เอามาในปีนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้ทิ้งไปก็คือทุกเดือนผมจะไหว้พระทุกวันพระอยู่แล้วนะครับ แต่ในหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีวันพระสี่ครั้งใช่ไหมครับ แต่หนึ่งในสี่ครั้งเนี่ยจะเป็นวันพระใหญ่นะครับ ซึ่งหลายคนถามว่า วันพระใหญ่ดูอย่างไรนะครับ ก็ดูในปฏิทินนะครับ ก็คือขึ้น สิบห้า ค่ำนะครับ ของทุกเดือนนะครับ ก็คือจะเป็นวันพระใหญ่ ผมก็จะไหว้ใหญ่ก็หมายถึงว่าซื้อของมาไหว้ตามกำลังทรัพย์ของตัวเองนะครับ กำลังตัวเองในตอนนั้น ซึ่งซึ่งวันนี้ ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ ก้าวสู่ปีใหม่ ผมก็ไหว้ใหญ่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว วัดเนี่ยก็เปิดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาแล้วนะครับ ก็ ใครที่อยากจะไปสักการะก็เชิญได้เลยแล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่ ผมมีอะไรใหม่ก็ตามไม่ว่าจะรอยสักหรือว่าสิ่งของหรือว่าไปทำงานได้เงินทองมา ผมก็จะไปสักการะพระแม่นะครับ หรือว่าเนี่ยเป็นวันสำคัญสำคัญก็เราก็จะไปไหว้พระไปสักการะพระแม่นะครับ ผมถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราพยายามตั้งมั่นอยู่ในความดีนะครับ พระพิฆเนศเนี่ยก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้นใหม่เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ สติปัญญาเป็นผู้ขจัดอุปสรรคทุกอย่างนะก็คือใครที่เป็นนักดนตรีส่วนใหญ่ก็จะนับถือพระพิฆเนศนะครับ ส่วนองค์ที่สองจะเป็นพระแม่กาลีนะครับ ซึ่งพระแม่กาลีเนี่ยก็ ก็เชื่อว่าเป็นพระแม่ผู้ทำลายล้างความชั่วนะครับ ส่วนพระแม่อุมาเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์นะครับ ความรักนะครับ ใครที่แบบเกี่ยวกับความรักก็นะครับ พระแม่อุมา ในการที่จะไปวัดแขกนะครับเขาก็มีข้อห้ามข้อแรกก็คือ ห้ามนำเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับ เข้าไปบริเวณวัดนะครับ ข้อที่สองก็คือห้ามผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือนนะครับ เข้าไปบริเวณวัดนะครับ ข้อที่สามก็คือว่าควรทำใจให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ทำจิตใจให้ว่างเปล่านะครับศรัทธาไปที่นั่นนะครับ ลืมแจ้งตรงนี้นะครับ คนที่จะไปไหว้วัดแขกนะครับ คุณจะต้องมีวัคซีนแล้วสองเข็มนะครับนำเอกสารที่ยืนยันว่าเราได้ฉีดแล้วเนี่ยไปที่นั่นนะครับอ่ะไปไปวัดกันดีกว่าครับทุกคน
Gajanan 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 Gajanan
Gajanan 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 Gajanan
Gajanan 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 Gajanan
Gajanan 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 Gajanan.
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดู ร้านดอกไม้ที่ทุกครั้งที่มาก็จะมาแวะซื้อนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่วัดเนี่ยยังปิดอยู่นะครับ ผมก็มาซื้อที่ร้านเนี้ยมาสักการะนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าร้านเนี้ยผมชอบมากๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับร้านนี้นะครับไปไปรู้จักร้านนี้กัน ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านร้านดอกไม้หัวมุมสวัสดีครับพี่ คุยกันหน่อยครับพี่ เอ่อร้าน ขายมานานหรือยังครับ
โอ้ยนานมากแล้วจ้ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
รุ่นพ่อรุ่นแม่น่าจะเกินแบบสามสิบปี
สามสิบได้แล้ว
สามสิบปีนะทุกคน แล้ว ร้านขายยังไงบ้างบอกกับทางบ้านหน่อยครับ
ก็มีเครื่องไหว้จ้ะเครื่องไหว้เกี่ยวกับเอ่อองค์พระต่างๆมีธัญพืชข้าวสีขนมไทยขนมประกาศดอกไม้ก็มีแบบดอกไม้ต่างๆเนี่ยจ้ะทั้งกุหลาบดาวเรืองมีหมดแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกสั่งได้เลย
ส่งออนไลน์ได้ไหม
มีค่ะเรียกแก๊ปก็ได้หรือไม่ก็เป็นเรียกมาเองได้เลย
อ่า ก็คือคุณสามารถจะเรียกแก๊ปก็ได้ หรือคุณจะให้ทางร้านเรียกส่งให้
ใช่
ก็ได้นะครับ มีทุกอย่างเปิดทุกวันไหมครับ
เอออยู่ทุกวันจันทร์จ้ะ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ เออมีเพจมีอะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะมีเพจร้านดอกไม้หัวมุมจ้ะว่างๆก็แล้วนึกถึงไหว้พระนึกถึงอะไรก็มาที่นี่ได้นะจ๊ะ
อ่าก็คือว่าถ้าคุณอยากจะไหว้พระอยากจะอะไรเงี้ย คุณก็เข้ามาที่เพจใน Facebook ร้านดอกไม้หัวมุมนะครับ แล้วก็คุณก็เข้ามาสั่งกับพี่ก็ได้เลยนะครับ ก็จะแบบคุณจะได้ดอกไม้สดทุกวันเนาะ
ใช่ทำให้ใหม่ๆเลย
ให้ใหม่ๆทุกวันเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับร้านนี้นะผมก็มาแวะอยู่ตลอดแล้วกันนะครับ
ไม้หัวมุม <coughs> แล้วก็ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง สอง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ก็สามารถที่แบบติดต่อได้เลย แล้วก็มีแก๊ปมีบริการส่งและดอกไม้รับรองจะสดใหม่ทุกวันเลยจ้ะ
ครับ ขอบคุณมากพี่
Lambodar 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 Lambo.